สวัสดีครับ วันนี้พบกับวิธีการสร้างแผนภูมินะครับ ดังตรงนี้นะครับ แผนภูมิง่ายๆ โดยนำข้อมูล ในตารางตรงนี้นะครับ มาทำแผนภูมิ วิธีการนะครับ ก็สร้างงานใหม่ขึ้นมานะ แล้วก็ ไปแทรกนะครับ แทรก เลือกเป็นแผนภูมิ เสร็จแล้วก็เลือกชนิดแผนภูมินะครับ ในที่นี้ขอเป็นแบบคอลัมน์ธรรมดานะครับ ตกลงไปนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมา2หน้าต่างตรงนี้นะครับ เป็นของ Word กับของ Excel นะครับ Excel จะเป็นข้อมูลเพื่อให้แผนภูมิ มีข้อมูลตามตรงนี้นะครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้หมายถึงว่าเป็นการปรับเขตข้อมูลให้มันเหมาะสมกับจำนวน ของแผนภูมินะครับ ณ ตรงนี้เราต้องการแผนภูมิที่เป็นจำนวนประชากรนะครับ ของประชากรในปี 58 นะครับ ของแต่ละภาค โดยจะให้แต่ละภาคเป็นแท่งและก็เป็นสีอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ของเรา มันเป็น 3 แท่งนะครับ เราก็หดข้อมูลเข้ามาโดยที่คลิกที่ Excel นะครับ ลูกศรสีดำนะครับ คลิกค้างไว้ลากหดเข้ามา สังเกตนะครับ ข้อมูลจะเหลือแค่แท่งเดียวแล้ว ทีนี้เราก็ ไปใส่หัวตารางตัวนี้ครับ ว่าเป็นภาคนะครับ ภาค และอันนี้จะเป็นจำนวนประชากรนะครับ ขยายช่องมานะครับ แล้วก็ใส่ตรงภาคให้ครบทั้ง6ภาคนะครับ โดยดูข้อมูลจาก ตัวนี้นะครับ ว่าภาคอะไรบ้าง กับตัวเลขนะครับ ประกอบกันไป เมื่อเสร็จนะครับ เราก็ เช็คดูว่าข้อมูลตรงหรือเปล่านะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ปิดออกไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนสีของ แผนภูมิแต่ละอันนะครับ โดย คลิกที่ แท่งแผนภูมินะครับ ให้เลือกแค่แท่งเดียวนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนสีนะครับ เลือกที่รูปแบบ แล้วก็เลือก สีนะครับที่ต้องการ นะครับเลือกจนครบนะครับ นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ